สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสถียรจันทำ Channel ครับตอนนี้ผมอยู่ เทศบาลโคกจานนะครับบริเวณ จัดงานนะครับชมรมผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็มีการนัด ชิง กีฬา นะครับ เทศบาลตำบลโคกจานต้านยาเสพติดนะครับนี่ครับบริเวณจัดงานครับลานคอนเสิร์ต สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับอยู่ลานปูนนะครับ ปกตินะครับ มันจะจัดอยู่ลานสนามฟุตบอลพุ่นนะครับแต่ว่าเป็นลานสนามหญ้าฝุ่นหลายนะครับ มื้อนี้ครับ อยู่ลานคอนกรีตครับ หม่องเก่านะครับ คือเคลื่อนครับคิดว่ามื้อแลงคือสิลานแตกนะครับคนอย่างหลายเลยครับ เอาแต่พอ ชุมชนเทศบาลตำบลโคกจานนี่ก็ สิบ สิบเอ็ดหรือสิบสองหมู่บ้านนะครับ คนหลายนะครับ มารวมตัวกัน งานกีฬาพร้อมนะครับแล้วก็มีงาน ส่งท้ายปีเก่ามื้อแลงครับจัดโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับณที่สนาม ลานกิจกรรมเทศบาลตำบลโคกจานนะครับ ติดถนนอุทุมพรปางกูนะครับ นะครับถนนสายอุทุมพรปางกูก็อยู่นะครับ คือเคลื่อนครับเพิ่นจัด กีฬามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก อากาศก็ เย็นสบายนะครับ มีนัด ชิงชนะเลิศฟุตบอลนะครับผลสนามฟุตบอลอยู่ฝั่งทางนั้นนะครับ เซปักตะกร้อวอลเลย์บอลนะครับ ลานเพื่อนหม่องเก่านะครับหม่องเคยจัดนะครับ สังกะสีอ้อมหัวไว้เรียบร้อยนะครับ มาครับมากันหลายๆครับ นะครับ นัดชิง ฟุตซอล วอลเลย์บอล เซปักตะกร้อนะครับ
สิบเจ็ดเก้า
ถ้าบัตรแข็งมันก็ขายได้หลายพันใบครับแต่แต่ว่าบ่รู้จำนวนนะครับ ครับ เวทีก็สิหันหน้าไปทางนี้ครับ
สิบแปดเก้า
รถทีมงานนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแสดงอยู่ ท่าตูมเมื่อคืนนะครับกำลังเดินทางมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาสิบโมงเช้านะครับ ครับ
สิบอยู่หน้าประตู หมายเลขสิบห้ายังเป็นฝ่ายครองบอลอยู่
มากันหลายๆครับ มื้อนี้สามสิบธันวานะครับ มื้ออื่นครับอยู่บ้านหนองคูบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม
หมายเลขสี่บ้านยางได้บอลแล้วส่งให้หมายเลขเก้าทันไหมไม่ทันครับผู้สาตัวมาคว้าไม่ได้ โยนมาด้านหน้าไม่ผ่านบ้านยางหมายเลขสิบห้า
วัยรุ่น
กับบอลไปหมายเลขสี่ทันไหมลูกนี้
ลูกหลานนะครับกลับมาบ้านร่วมร่วมตัวกัน ครับ
ออกโดยบ้านโคกน้อยหมายเลขหก
ครึกครื้นครับโซนนี้บ่มีงานนะครับ
มาตัด
บริเวณใกล้เคียง นะครับ
หมายเลขสิบห้าบ้านยางได้บอล ออกลงหมายเลขสิบอย่างสวยงามมาด้านหน้า ส่งไม่ผ่านหมายเลขยี่สิบเจ็ดของบ้านโคกน้อยหกสิบ หมายเลขสิบห้าหมู่สิบได้บอลลูกนี้ก็ยังไงผู้สามตัวมาเซฟไว้ได้หมายเลขเก้าได้บอลครับลูกนี้ไปแล้วครับไปแล้วครับส่งมาให้หมายเลขสิบได้ไหมผู้รักษาตัวออกมาตัดไว้ได้ หวาดเสียวกันเลยทีเดียวครับ หมายเลขสิบบ้านโคกน้อยได้บอล ส่งผ่านสอง
นี่ครับทางเขานะครับ ก็สิติดกับถนนอุดมพรปางกูนะครับ สังกะสีอ้อมรั้วเรียบร้อยนะครับ
หมายเลขสิบห้ายิง เป็นประตูครับ สกอร์ อยู่ที่สกอร์สี่ต่อหนึ่ง ส่งให้หมายเลขสี่ หมายเลขสี่บ้านยางหมายเลขเก้าหมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้าส่งหมายเลขสิบหมายเลขสิบที่ยังไงครับ
ร้านค้าเริ่มจับจ้องนะครับ ใส่รถใส่ถนนกันระวังเด้อครับผม การสัญจรสะดวกครับ มาแต่วังหินก็ได้ครับ อุทุมพรปางกูนะครับห้วยทับทัน ครับโซนนี้ มาได้เลยครับ ถนนเส้นนี้ก็มาจากวังหินนะครับมาจากวังหินก็ได้นะครับ ซึ่งเป็นถนนรอบบ้านนะครับ ติดวัด มากันหลายๆครับมื้อแลงครับเดี๋ยวเจอกันนะครับคืนนี้นะครับ เลาะห้วยนะครับเนี่ยติดลำห้วยนะครับ อ้อมมานี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านโคกจานนะครับ สนามนี่ก็เหมาะครับ อันนี้เลี้ยวขวาก็จะไปวังหินก็ได้นะครับ ไปบ้านพร้าวบ้านหนองนาลีนะครับ อันนี้ก็เลี้ยวเขาเลี้ยวซ้ายไปหมู่บ้านนะครับ ตรงไปเรื่อยๆครับถนนเส้นนี้ก็จะไปวัดป่าพิมลมังคลารามนะครับ บ้านโนนม่วงนะครับ โอเคครับผมก็จะเข้าบ้านครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันสายๆนะครับเดี๋ยวไป ภาพบรรยากาศนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ ครับ